วันนี้เราก็มาปลูกต้นมาปลูกตาลแล้วก็ปลูกไม้ยืนต้นหลายต้นนะครับมี มีประดู่มี ตะเคียน แล้วก็มีมะค่านะครับ หลายต้น
แดง
แล้วก็มีไม้แดงนะครับที่มาปลูกในวันนี้ ครับ ต้นไม้กำลัง รอน้ำฝน นะครับรอเทวดาประทานฝนมาให้นะครับอันนี้ก็เพิ่งจะ ปลูกใหม่นะครับ ครับ บริเวณนี้นะครับมี ประมาณ สามไร่นะครับเราจะปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้นนะครับ ครับ หลังจากปลูกแล้วเราก็รดน้ำนะครับ เอาเครื่องสูบน้ำ เอาเครื่องสูบน้ำมาสูบ นะครับ ต้นไม้ที่เพิ่งปลูกใหม่ๆนะครับอันนี้ก็คือ คุณ จันทิมานะครับ วันนี้คุณจันทิมาวางเข็มเย็บผ้านะครับ วางเข็มเข็มเย็บผ้าแล้วก็ มาจับจอบจับเสียม จับดิน นะครับคุ้ยเขี่ยดินเพื่อปลูกต้นไม้ ให้ ให้โลกนะครับ ครับ จุดประสงค์เราเพื่อที่จะสร้างป่าชุมชนนะครับ ปกติที่ดินแถวนี้ชาวบ้าน มันก็จะมีเห็ดเกิดนะครับในฤดูฝนชาวบ้านก็มาเก็บเห็ด
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าป่าเหลือน้อยนะครับในอนาคต ถ้า ปลูกแล้ว ถ้าเป็นประโยชน์ต่อชุมชนก็ไม่ว่ากันนะครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆก็คือเครื่องสูบน้ำนะครับ ในเมื่อไม่มีสายส่งก็เลย เราก็เลยสูบน้ำปล่อยมาเป็นคลอง แล้วก็ค่อยๆตักตักรถเอานะครับ
ประโยชน์ของ
อยากจะถามคุณจันทิมานะครับวันนี้มีปลูกต้นไม้อะไรไปบ้างนะครับคุณจันทิมา
สระ ปลูกไม้แดง ไม้ประดู่ ตะเคียน
ครับ ทำไมถึงคิดอยากจะปลูกป่าครับ
ปลูกให้ โลก ลดโลกร้อน
ลดภาวะโลก โลกร้อนใช่ไหมครับ เป้าหมายปลูกกี่ต้นครับ
ร้อยก่อน ประมาณหนึ่งร้อยก่อน
ประมาณหนึ่งร้อย
มัน
น้ำที่สูบขึ้นมานะครับ เป็นผลมาจากเราขุดสระเอาไว้นะครับ เพื่อใช้จ่ายเพื่อใช้ในยามหน้าแล้ง นะครับ บางคนอาจจะคิดว่า ขุดสระทำไมทำให้เสียพื้นที่นะครับ มันก็มีประโยชน์นะครับ อย่างช่วงนี้เป็นช่วงแล้งมาก นะครับ ฝนไม่ตกมาหลายวัน ข้าวกล้าของชาวนาของชาวนาของเกษตรกรที่ ปลูกไว้ก็มีแต่หญ้าท่วมนะครับ เราก็มี อยู่ไกลนะครับ เราก็มีน้ำที่เราขุดสระเอาไว้กัก ในเมื่อมีความจำเป็นฝนไม่ตกเราก็สูบขึ้นมาใช้นะครับ ได้มาลดต้นไม้ที่เราปลูก อันนี้ก็คือประโยชน์อันหนึ่งของการ ขุดสระนะครับ เพราะโควิดนะครับทำให้เราได้มีโอกาสมาปลูกป่านะครับ โควิดรอบแรกนะครับ ก็ทำให้เราได้ปลูกต้นไผ่ ปลูกต้นสักต้นประดู่ไปประมาณ สามร้อยต้นนะครับ มาเที่ยวนี้ นะครับ มาปีนี้เราก็ ด้วยวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับ มาแล้วลอกสามเราก็ได้มีโอกาสมาปลูก ป่าอีกเช่นกันนะครับ เราจะอยู่ไปกับโควิดไปอีกนานนะครับ เราต้องสามารถที่จะอยู่กับโควิดให้ได้ เราต้องสามารถปรับตัวกับโควิดเที่ยวนี้ให้ได้ แล้วจะอยู่กับมัน ครับ เราจะไม่ยอมงอมืองอเท้า รอความช่วยเหลือจาก ใครบางคนหรือจากเทวดานะครับ เรา ต้องลุกขึ้นมา ต่อสู้ด้วย ลำแข้งของเราเองนะครับ ทำไว้วันนี้เพื่อวันหน้า นะครับ ปลูกวันนี้ อีกประมาณห้าปีสิบปี นะครับ เมื่อต้นไม้ เหล่านี้เจริญเติบโตไปมันก็จะเป็นป่า ชุมชน ลดภาวะโลกร้อน ซึ่งผลกระทบก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับ ที่ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลก็เป็นผลมาจากโลกร้อน Greenhouse Effect หลังจากปลูกแล้วก็รดด้วยน้ำนะครับ น้ำที่เราลดนะครับ ก็สูบมาตามร่องน้ำ ใกล้ตรงไหนก็ลดตรงนั้นนะครับ นี่ก็คือเป็นผลมาจากที่เราได้ ลงทุนขุดสระเก็บน้ำเอาไว้ คิดดูที่ว่าถ้าหากว่า เราไม่ได้ขุดสระกักเก็บน้ำเอาไว้ ถ้าหากว่าหน้าแล้งมาเยือน เราจะมีน้ำที่ไหนนะครับ มาใช้รดผักรดต้นไม้นะครับ ถ้าหากว่า ใครทำนาก็จะได้สูบ มาหล่อเลี้ยงต้นกล้าต้นข้าวให้เขาไม่ตายแล้งนะครับนี่ก็คือเป็นผลมาจากการขุดสระนะครับ อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะครับถ้าหากว่ามีพื้นที่แบ่งส่วนหนึ่งในการ ขุดสระไว้กักเก็บน้ำใช้ในยามหน้าแล้งนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ เรา ไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าฝนจะตกวันไหนฝนจะตกเวลาใด แล้วก็ฝนจะตกต้องตามฤดูกาลหรือไม่นะครับบางทีหน้า ฤดูเริ่มทำนาหน้าหน้าหน้าทำนานะครับ ฤดูฝนเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาแต่ว่า ฝนก็ไม่ตกลงมานะครับฝนก็ไม่ตกเราก็จะได้ใช้ น้ำฝนจากการขุดสระเอาไว้นะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆในตอนต่อไป